สบายดีทุกคนคลิปนี้มามองเอลิทเอลินก็จะส่วนทุกคนไม่เห็ดมูฟ้อยน่าเซฟน่าเซฟแบบนี้เก็บไว้กินดนๆเลยเนะทุกคนเนาะเด็กน้อยกินได้ผู้ใหญ่กินดีเลยเนะทุกคนเนามะมื้อนี้มามองเอลิทเอลินก็เห็ดกินคู่กันกันกบขน,นุมปังถาเจียวบองเซฟเซฟแล้วใส่มูฟ้อยลงไปแบบนี้เลยนะทุกคนเนาะบ่วาจะกินกับไม่ยังกระแซฟไปทางนั้นเลยนะทุกคนเนาะ กินได้เพลินเลยนะทุกคนเนาะกินได้ตลอดเลยวิธีเหตุในส่วนผสมจะมีอย่างเดนั้นเฮาก็ไปลงเม็ดพร้อมๆกันเลยอันนี้ก็คือมูสั้นหนนะทุกคนเนาะมามองเอลิทเอลินก็เลือกไซเป็นมูสั้นหนแบบนี้เลยนะทุกคนเนาะทุกคนก็สามารถเลือกได้ตามใจมากเลยเนาะบอว่าจะเอาเป็นมูสั้นหนหรือสั้นนอกแล้วแต่ตามใจมากเลยเนาะมามองเอลิทเอลินก็มากไซเป็นมูสั้นหนแบบนี้นะทุกคนเนาะเฮาก็เอามูสั้นหนอก็เห่าออกมา ถ้ามันมีเอ็นเขาก็ลืบเอาเอ็นอกแบบนี้เลยนะทุกคนเนาะลืบเอาเอ็นและน้้ำมันออกเลยทุกคนบนได้ที่มีเอ็นแบบเส้นใหญ่ๆเขาก็เอาอ,อกเลยนะทุกคนเนาะเอาอ,อกให้หมดเลยเขาก็จะลืบเอ็นอกไปจนหมดเลยนะทุกคนเนาะเขาก็จะเฮ็ตต่อไปให้จนแล้วเลยทุกคนมามองเอลิทเอลินไซต์มู่เป็น1กิโลนะทุกคนเนาะ บัได้ที่มี N, เอ็นเท่ากับลืบอ,ออกให้หมดเลยนะทุกคนเนาะลังจากเขาลืบเอ็นอ,อกแล้วเรียบร้อยบน,นี้แล้ววันนี้เขาก็จีมาตัดนะทุกคนเนาะมามองเอลิทเอลินก็จะตัดเห็ดให้ได้ประมาณนิ้วหนึ่งนะทุกคนเนาะมามองเอลิทเอลินก็จะตัดเส้นหนึ่งเห็ดเป็นซ้ำส่วนไม่สี่เลยนะทุกคนเนาะ ทุกคนก็สา้ามาเฮ็ดได้ตามใจมากเลยน,นาะมักสั้นมกักยาวไม่แต่กระจัดไปเลยทุกคนให้ได้ประมาณนี้นะทุกคนเนาะได้แล้วเรียบร้อยแล้ววันนี้เขาก็จีเอาซีนไปล้างให้สะอาดดีก่อนเนาะทุกคนเนาะล้างสะอาดดีแล้วเรียบร้อยแล้วเาจะเอาซีนมาลงหม้อไปซีเลยทุกคนแล้วก็จะปรุงรสซาด,ด้วยน้าตาลขนอซีซิวเมกกีนะทุกคนเนาะแล้วก็ตามด้วยน้ําธรรมดาลงไปเลยทุกคน แล้วเขาจะคนส่วนผสมให้เข้ากันดีเนาะทุกคนเนาะคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเรียบร้อยเขาก็จะปิดฝ้าต้มไปจนว่าให้ซีนของวเขามันเปื่อยดีแล้วปะให้นาแห้งลงไปประมาณนี้เลยเนาะทุกคนเนาะสังเกตเบิงซีนของวเขามันเปื่อยดีแล้วปะให้น้าแห้งลงประมาณนี้แล้วเราเขาก็จะเอาซีนของวเหาขึ้นมาตําเลยเนาะทุกคนเนะมาะมอมองเอลิทเอลินก็ตำเทือละน้อยเนาะทุกคนเนาะมันจึงจะตำง่ายเนาะ เขาก็จะตําไปจนว่าซีนมู่ของเหามันแลกแบบซีเลยเนาะทุกคนเนาะให้ได้แบบนี้เลยทุกคน,นได้แล้วแล้วเขาก็จะเอาตักออกใส่ถ้วยผักปะไว้กนเนาะทุกคนเนาะแล้วเขาก็จีเอาซีนหลงไปตําเทือทีละน้อยแบบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะแล้วเขาก็จะเฮ็ดไปจนแล้วเลยทุกคน,นเขาก็ไซบวงมะข่นเบิงถ้าว่ามู่เขายังเป็นกอนเขาก็ตำต่อไปเลยเนาะทุกคนเนาะ เขาได้แบบนี้เลยนะทุกคนเนาะได้แล้วเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมาตักใส่ถ้วยปะไว้แบบนเลยทุกคนวันได้ที่มันเป็นก้อนเขาก็สามารถใส่มือมาจี้มันออกจากกันแบบซีไดเลยนะทุกคนเนาะได้แล้วเรียบร้อยละวันนี้เขาก็จะเอาไปใส่หม้อคั่วกันเลยนะทุกคนเนาะใส่ไฟอ่อนคั่วนะทุกคนเนาะใส่ไฟอ่อนคั่วไปจนแล้วเลยนะทุกคนเนาะเอาใส่หม้อแล้วเรียบร้อยแล้วเขาก็จะคนแบบนี้ตลอดเลยทนะุกคนคนแบบนี้ตลอดไปจนแล้วเลยนะทุกคนเนาะ หลังจากคนไปแล้วเขาก็จะสังเกตเห็นมู่ฟ้อยข้องเขามันจะมีขวมแห้งและย่องขึ้นเองนะทุกคนเนะาะหลังจากมันย่องขึ้นเองแล้วมันจะมีขวมเป็นซีน้ําตาลนะทุกคนเนะาะหลังจากมันเป็นซีน้ําตาลแบบนี้แล้วล้วเขา,าก็ใช้มือจับเบิงว่ามู่เฟ้อยข้องเขามันแห้งดีแล้วบอถ้ามันแห้งดีแล้วเรียบร้อยแบบนี้ล้วเขาก็จะเอาออกมาผักปะไวเลยทุกคน ทุกคนก็คนไปก็จะสร้างเกตเห็นได้เองเลยนะทุกคนเนาะว่ามูฟอยข้งเหามันจะมีขวมแห้งควมย่องและจะเปลี่ยนเป็นซีน้ำตาลแบบซีองให้เหวเห็นเลยนะทุกคนเนาะหลังจากมันเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเป็นซีลแล้วเราก็เอาออกผักปะว้เลยทุกคนตอนนี้แล้วเรียบร้อยเราก็พร้อมเสิร์ฟเลยนะทุกคนเนาะ มามองเอลิเอินก็เสิร์ฟพร้อมข้าวนุ่มปังแล้วก็เจลบองไม่มีเลยนะทุกคนนอทุกคนก็สามารถเลือกจะกินคู่กันกับอันได้กระไดเลยนะทุกคนเนาะมื้อนี้มามองเอลิเอินก็เลือกกินคู่กันกับข้าวนุ่มปังถาเจลบองไม่มีเลยทุกคนแล้วเฮกก็จิถาเจลบองเซ่เซฟลงกับข้าวนุ่มปังไม่มีเลยนะทุกคนนอบ่วว่าจะกินกับยังกระเซฟนะทุกคนเนาะ เห็ดกระบาดยากนะทุกคนเนาะเห็ดมูฟอยเห็ดง่ายๆที่สําคัญต้องใช้เวลากับมันนะทุกคนเนาะต้องมีความอดทนกับมันจริงจังได้กินนะทุกคนเนาะถาจะบอกแล้วเรียบร้อยแล้ววันนี้เขาก็จะเอามูฟอยข้าเขาลงไปแบบนี้เลยทุกคนกินคู่กันกันกบข้าวนมปังแบบนี้นะทุกคนเนาะหรือว่าจะหอยข้าวเจ้าหรือว่าจะใบข้าวเหนียวแบบได้กระแซ็บเ,ซเลยนะทุกคนเนาะ มาวันนี้เราก็จะกินเพิ่นพร้อมกันเลยทุกคนแซบขักเบขนาดเลยทุกคนทุกคนก็ลองไปเฮ็ดกินนบืองเด้อเฮ็ดบริยากนอเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดง่ายๆต้องต้องใช้เวลาดุลนันทุกคนเนาะต้องมีความอดทนกับมันเนาะจึงจะได้กินนัทุกคนเนาะผู้ได้หมักรสซัติไปได้ก็สามารถเพิ่มเติมเข้าไปได้เองเลยนัทุกคนเนาะมักเพื่อได้กระจัดไปเลยทุกคนสําหรับคลิปนี้มามองเอลิทเอลินกอจิคอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นั่ทุกคนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า Au revoir, a bientôt.